สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนกับสบายสไตล์แหม่มค่ะ วันนี้มาหาทุกคนเพราะว่าไม่ได้เจอกันหลายคลิปแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้ทำคลิปลงเลยวันนี้มีเวลาว่างแล้วก็วันนี้แดดดี วันนี้แดดดีแหม่มก็เลยมีเมนูที่จะมาชวนทุกคนทำแหม่มจะมาทำหมูแดดเดียวค่ะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูหมูแดดเดียว วันนี้แหม่มซื้อหมูมาจากโลตัสค่ะทุกคนหมูสองโลเดี๋ยวแหม่มจะให้ดูหมูนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน นี่คือหมู เนื้อหมูติดมันนะคะ เป็นหมูติดมัน เลือกเนื้อหมูติดมันนะทุกคนจะอร่อย เพราะว่าเวลาทำหมูแดดเดียวอ่ะ เขาจะมีมันแล้วมันจะแบบทำให้อร่อยแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้แหม่มหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ค่ะ เห็นไหม สองโลค่ะทุกคน มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องปรุงมันจะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นสูตรของแหม่มเองนะคะ เราต้องใส่ถุงมือก่อนนะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ ขอใส่ถุงมือก่อนนะ นี่ เครื่องปรุงของแหม่มก็ง่ายๆเลยค่ะทุกคน มา เครื่องปรุงของแหม่มก็จะมี แหม่มก็จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บด้วย แล้วก็เป็นน้ำตาลทราย ทรายแดงด้วยค่ะทุกคน นี่ แล้วก็มีเกลือ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็จะมีอายิโนโมโตะนิดนึงนะคะทุกคน นี่แหม่มก็จะใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนนะคะ สองช้อน ทุกคนแหม่มจะใส่น้ำตาลปี๊บสองช้อนนะ ถ้าใครชอบหวานๆก็เพิ่มได้ แต่แหม่มจะไม่ชอบหวานเยอะเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ สองช้อน เพราะเดี๋ยวแหม่มจะใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยค่ะทุกคน นี่ แล้วก็เป็นเกลือค่ะ เกลือนะ นี่อ่ะ นี่เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ถ้าใครชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามรสชาติที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะทุกคน อันนี้แหม่มก็จะปรุงตามรสชาติที่แหม่มชอบ เกลือนะจ๊ะ นิดนึง อ่า เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ อายิโนโมโตะนิดนึงค่ะ ไม่ใส่เยอะเท่าไหร่ พอ ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาค่ะ เพื่อเพิ่ม อ่า ก็จะใส่น้ำปลาไปนิดนึง น้ำปลานี่ก็จะน่าจะประมาณสักสองช้อน สองช้อนโต๊ะนะทุกคน เมื่อกี้ใส่เกลือไปหนึ่ง หมดเลย แล้วก็นี่ค่ะทุกคน ผมก็จะใส่นี่ด้วย นี่ ใส่น้ำมัน อันนี้คือน้ำมันรำข้าวนะคะ นี่ ผมจะใส่น้ำมันลงไปด้วยค่ะทุกคน ใส่น้ำมันไปด้วย เพื่อจะให้หมูนิ่มนะคะทุกคน นิดนึง เอาละ อันนี้เป็นสูตรของแหม่มเองนะคะ ถ้าใคร ไม่ชอบใส่น้ำมันก็ไม่ต้องใส่นะ จะมาคลุกเคล้า แล้วก็บี้น้ำตาลก่อน เนี่ยวันนี้แดดดีมากเลย แดดเดียวนี่คือแบบ พอดีกินเลยทุกคน แล้วแหม่มก็จะมาซีลใส่ถุงแบบนี้ค่ะ เป็นถุงซิปแบบนี้ นี่เห็นไหมเนี่ย ที่แหม่มเคยทำคลิปให้ทุกคนดูค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นว่าวันนี้หมูสองโล พอเราทำเป็นแดดเดียวแล้วมันจะเหลือกี่โล อ๋อ ลืมนะคะ ลืมน้ำตาลทรายเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต น้ำตาลทรายแดง สักหนึ่งช้อนโต๊ะก่อนเนาะทุกคน เราจะทำแบบว่า ไม่มีสูตรมาตรฐานนะทำไปชิมไป คลุกคลุกคลุกค่ะ ถ้าใครจะใส่งาก็ใส่งาได้นะ แต่ว่าแหม่มไม่ใส่ค่ะทุกคน ไม่ใส่งาเนาะ ใส่งาก็จะ อร่อย แล้วแต่คนชอบ เนี่ยเป็นสูตรง่ายๆของแหม่มเองนะ ไม่มีสูตรตายตัวทำไปชิมไปค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ ขออนุญาตชิมนะ อืม อร่อยละ แต่ว่า ผมขอเพิ่มเกลือนิดนึงนะ เพราะว่าแหม่มชอบ เค็มๆนิดนึง เนาะ นี่ เอาละ เพิ่มเกลือนิดเดียวจ้า ชอบเค็มๆหน่อย หวานพอดีแล้วค่ะทุกคน ทุกคนนี่ แหม่มก็หมักได้ละ ได้ที่แล้วนะคะทุกคน ทีนี้ก็นี่ เดี๋ยวแหม่มจะ แรปไว้ก่อน แรปแล้วก็ จะเอาไปเข้าตู้เย็นค่ะทุกคน ครึ่งชั่วโมง เพื่อ อะไรรู้ไหม ให้ เนื้อหมูให้ มันเข้าที่ไงทุกคน ให้หมูมันเข้าเนื้อไง เข้าเนื้อก่อนนะคะ นี่ทุกคนนี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะไปใส่ตู้เย็น แล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงจะเอาไปตากค่ะทุกคน ไป อันนี้แหม่มก็จะมาเตรียมกระด้งเอาไว้ตากนะคะไว้สองอันค่ะทุกคน แล้วก็แหม่มจะต้องทา น้ำมันก่อนทุกคนเพราะว่า ถ้าไม่ทาน้ำมันมันจะ เนื้อหมูเวลามันแห้งมันจะ ติดกระด้งค่ะทุกคนเนี่ยแหม่มก็จะมาทาน้ำมันแบบนี้ นี่เทน้ำมันลงก่อนนะนิดนึงเนี่ย มันก็จะทา เนี่ยทุกคน เป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ เวลาเราแบบ ปรับหมูหรือ เวลาเราเก็บหมูอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายไงทุกคน มันจะไม่ติดกระด้งด้วยทุกคน ทาให้ทั่วๆเลยค่ะ นี้เลย ทุกคน นี่ หมูแหม่ม ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะนี่ เตรียมที่จะมาตากแล้วค่ะแล้วนี่กระด้ง แล้วทุกคนดูแดด โอ้โหเห็นไหมคะ ดูแดด สุดยอดมากเนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามารีบตากกันดีกว่าเดี๋ยวแดดมันจะอ่อน นี่ ใส่ถุงมือก่อน นี่ค่ะ เอาละ นี่ หมูที่เราหมักไว้ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ นี่ แกะเลย นี่แบบนี้ นี่ ทุกคน ทำแบบนี้ทุกคนมันได้กินได้นานนะคะ เก็บไว้ได้นานด้วย แหม่มก็เก็บ ใส่ช่องช่องฟิตอะใส่ถุงซีลถุงซิปแล้วก็ เก็บไว้ในช่องฟิตค่ะทุกคน เวลาอยากทานก็เอามาทอดเนาะ ง่าย นี่ตากแบบนี้ค่ะ เรียงไปเลย นี่เห็นไหมทุกคน ทุกคนนี่ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งกระด้ง ต่อไปอันนี้ เรียงต่อ นี่เสร็จอีกหนึ่งกระด้งค่ะทุกคน แล้วก็ยังเหลือ เดี๋ยวต้อง ไปหาที่ตากมาเพิ่มค่ะ เดี๋ยวแหม่มไปเอาที่ตากมาเพิ่มก่อนนะทุกคน มาแล้วนี่ ได้ถาดเหล็ก ครั้งนี้ทำเยอะไงทุกคนมันก็เลยแบบ ไม่พอตาก แล้วก็ตากเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่มันจะให้ดู นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ แดดดีมากเลยทุกคนดูแดด แดดแรงมากเลยค่ะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะตากไว้ประมาณสัก สองสามชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยมากลับอีกทีหนึ่งค่ะทุกคน แต่ว่านี่แหม่มก็จะมีนี่ค่ะ ผ้าขาวบางปิดด้วยกันแมลงวันค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวแหม่มจะไปคลุมผ้าขาวบาง นะคะ นี่ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาผ้าขาวบางคลุมไว้ กันแมลงวันเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ รับรองว่า สะอาดทุกขั้นตอนค่ะทุกคน และแดดก็ดีมากด้วย เดี๋ยวอีกประมาณสัก แหม่มจะทิ้งไว้ประมาณสักสามชั่วโมงเดี๋ยวแหม่มจะมากลับ ค่อยมากลับด้านมาอีกทีนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็จะไปแพ็คใส่ถุงค่ะ เอาละค่ะทุกคน นี่แหละค่ะหมูแดดเดียวของแหม่มเดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวแหม่มก็จะรอกลับด้านแล้วก็จะไปแพ็คใส่ถุงค่ะทุกคน เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแหม่มต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย